มันไปขึ้นไหน อ๋อไม่ขายบางปูน
ใช่แต่ตอนนี้มันแห้งแล้วอะแต่ว่าตอนที่มันมามันเข้าบ้าน
ได้
ไปกันไม่ทันอันนี้ต้องดู
เอาไปเราต้องทำทุกอย่างนะผมว่าเป็นที่อยู่แล้วแหละ
ใช่
น้ำมันลงไม่ลด นะ เขาเขาสูบที่กรมชลสูบออกตลอดปริมาณมันถึงปกติอ่ะเราก็อุ่นใจแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดฝนตกหนักๆขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมา เยอะอ่ะนะฮะเราก็เลยต้องระวังก่อน เนาะ ยินดียินดีครับพี่สู้ๆลงไปอีกต่ำกว่าร้อยสามสิบถึงจะเขียว ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายนะครับแต่ว่าในพื้นที่บางจุดเนี่ยก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เราก็พยายามที่จะไปเข้าไปนะครับช่วยเหลือดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นพนังกั้นน้ำ พนังดินนะครับแล้วก็กระสอบทรายนะแล้วเพื่อที่จะสูบน้ำผันน้ำออกมาที่คลองรังสิตประยูรศักดิ์ให้กลับสู่สภาพเดิมโดยเร็วคือโดยโดยสถานการณ์เนี่ยต้องเรียนก่อนว่า เอ่อได้โดยพื้นที่ในชุมชนเนี่ยเริ่มกลับสู่สถานการณ์ปกติ นะครับแต่ก็ยังมีจุดที่ท่วมขังอยู่แต่ว่าในคลองรังสิตประยูรศักดิ์เนี่ยนะฮะยังมีปริมาณน้ำที่สูงอยู่นะฮะก็อยากให้พี่น้องประชาชนยังเฝ้าระวังอยู่แล้วก็ดูแนวเพราะว่าถ้าเกิดเราในท่อระบายน้ำเนี่ยนะฮะกับ ในคลองเนี่ยสูงเท่ากันเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้นี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องกังวลแล้วก็ดูอยู่นะครับเตรียมความพร้อมไม่หมดนะครับในเมื่อเรื่องของเครื่องจักรเครื่องสูบของเราเนี่ยเรารีเช็คมาแล้วเราก็จัดหายืมมาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อย่างศูนย์บัญชาการเราเองเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเราจะปิดวันที่สิบเจ็ดนี้นะฮะแต่ตอนนี้คิดว่าจากการที่กรมอุตุเตือนมาเนี่ยเราจะขยายนะฮะให้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะฮะที่เรียนเลยว่าตั้งแต่แรกเลยเราก็ขอนะครับไปอย่างปภเนี่ยก็เอามาช่วยอยู่อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็อบจก็เอามาช่วยนะครับก็มีกรมชลประทานนะฮะที่เราขอไปตั้งแต่วันที่เก้า นะฮะซึ่ง พอเมื่อเช้าผมก็เลยสอบถามไปก็ยังไม่มีการตอบกลับมานะครับผมก็ขอให้ตอบเป็นเอกสารนะฮะว่าอย่างไรแต่ว่าพอเมื่อสักพักเนี่ยก่อนที่จะมาสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะก็เลยเพิ่งได้แจ้งกลับมาว่ามีให้เบื้องต้นก่อนสามเครื่องนะครับ นะฮะว่าจะติดตั้งได้เมื่อไหร่แล้วกับสถานการณ์น้ำที่จะมาเนี่ยที่ฝนกำลังจะตกเนี่ยมันจะทันหรือเปล่าเพราะว่าเราขอไปนานมากแล้วฮะนะแล้วก็เพิ่งได้ตอบกลับมาเนี่ยก็เลยรอดูจากสถานการณ์แต่เราเองเนี่ยเราประเมินสถานที่ที่จะรองรับในการที่จะติดเครื่องสูบที่ถ้าเราได้ความอนุเคราะห์จากกรมชลมานะครับเออเราก็พร้อมที่จะติดตั้งเลยนะฮะตอนนี้ก็เราสำรวจรอไว้แล้วครับ